สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในกองทุนหมู่บ้านนะคะซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะจากการลงพื้นที่ไป พบปะไป เยี่ยมเยียนนะคะไปติดตามงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะคะก็พบถึงปัญหาของ กองทุนหมู่บ้านนะคะในหลายๆประเด็นแต่ประเด็นที่ส่งผลถึงการบริหารงานส่งผลต่อการดำเนินงานของ กองทุนหมู่บ้าน ที่เป็นสาเหตุหลักนะคะดิฉันสามารถสรุปมาได้อยู่2ประเด็นนะคะปัญหาหลักที่ไปกระทบกับการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านจนทำให้กองทุนหมู่บ้านเนี่ย ดำเนินการได้ไม่เกิดการพัฒนานะคะไม่เติบโตบริหารจัดการติดขัดและปัญหาที่ทำให้กองทุนหมู่บ้านเนี่ยหยุดชะงักในการดำเนินการไปเลยก็มีนั่นก็คือมีอยู่2ประเด็นนะคะ คือ 1 ประเด็นของการทุจริตนะคะและ 2 ประเด็นของหนี้ค้างชำระนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประเด็นที่2ก็คือหนี้ค้างชำระของ สมาชิกกองทุนนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาทำความรู้จักกับหนี้ในแต่ละประเภทที่เกิดขึ้นที่มีอยู่ในกองทุนหมู่บ้านต้องขอบอกว่าก่อนนะคะอันนี้เป็นการถอดบทเรียนที่ดิฉันได้ประสบพบเจอมาเป็นประสบการณ์เลยนะคะดิฉัน แบ่งหนี้ที่เกิดขึ้นในกองทุนหมู่บ้านเนี่ยออกมาเป็น3ลักษณะ ลักษณะแรกนะคะลักษณะแรกเลยนั่นก็คือหนี้ทรุด ดิฉันเรียกมันว่าหนี้ทรุดคือหนี้หรือหนี้ ICU หนี้ที่มันไม่ไหวติงไม่เคลื่อนไหวเลยกู้ไปแล้วไม่คืนนะคะไม่ติดต่อเงียบหายนะคะยังไงก็คือไม่หวนกลับมานะคะรอการแก้ไข รอการตัดสินว่าหนี้ก้อนนี้จะทำอย่างไรต่อไปอันนี้ดิฉันเรียกว่าหนี้ทรุดนะคะ อันดับต่อไปคือหนี้ทรง หนี้ทรงคืออาการทรงตัวนะคะจ่ายแต่ดอกบ้างจ่ายเดือนหนึ่งหายไป2กลับมาจ่ายอีกเดือนหนึ่งหายไป4กระเตื้องทีกระตุ้นทีก็เอามาจ่ายนะคะจ่ายกระปิดกระปล่อยอันนี้ที่ฉันถือว่าเป็นหนี้ที่มีอาการทรงตัวแต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปเลยแล้วก็หนี้ อีกประเภทหนึ่งสุดท้ายคือหนี้ปัจจุบัน อันนี้ก็คือหนี้ที่ยังไม่ครบกำหนดอายุสัญญายังมีการผ่อนชำระเป็นปกติอยู่นะคะทีนี้สาเหตุของการเป็นหนี้ดิฉันก็ไปวิเคราะห์อีกจากการที่ได้ไปคุยทั้งของคณะกรรมการกองทุนทั้งลูกหนี้ สมาชิกต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาได้ ถึงสาเหตุของการค้างชำระหนี้ออกมาได้ทั้งหมด4สาเหตุนะคะนั่นก็คือสาเหตุแรก มาจากการที่เจ้าหนี้หรือคณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของลูกหนี้ นั่นหมายถึงว่าคณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้กำหนดวิธีการชำระให้กับสมาชิกกองทุนที่ เป็นลูกหนี้ บางแห่งโดยส่วนมากเลยที่ดิฉันเจอนะคะ กองทุนหมู่บ้านเนี่ยจะให้ สมาชิกที่กู้ยืมเนี่ยชำระเป็นรายปี นะคะชำระเป็นรายปีแต่นะคะ สมาชิกบางรายเนี่ยนะคะเขามีอาชีพรับจ้าง คือมีรายได้เป็นรายวันมีรายได้เป็นรายเดือนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสามารถที่เขาจะเก็บสะสมออมเงินจนกระทั่งครบปีแล้วได้เงินก้อนเอาไปจ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดความเสี่ยงนะคะ มันทำให้พอถึงเวลาที่จะต้องไปชำระคืน1ปีแล้วจะต้องเอาเงินก้อนไปแล้วทั้งต้นและดอกเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถที่จะนำเงินไปชำระได้ก็ต้องไปกู้นอกระบบมาต้องไปหาหมุนมานะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหาไม่ได้หาไม่ทันมันก็จะเกิดการค้างชำระสมาชิกก็ไม่กล้ากลับเข้าไปติดต่อกับคณะกรรมการนะคะอันนี้คือสาเหตุที่1สาเหตุที่2นะคะลูกหนี้เนี่ยผ่อนชำระอยู่ดีๆแล้วเกิดวิกฤตชีวิตกระทันหันเช่นการเกิดแก่เจ็บตายนะคะการดำรงชีพคืองานไม่มีตกงานอะไรต่างๆทำนองนี้แล้วไม่กล้าติดต่อคณะกรรมการทำให้เกิดการ ไม่มาชำระหนี้และเกิดการค้างชำระกรรมการก็ไม่รู้ว่าสมาชิกรายนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าสมาชิกก็กลัวไม่มีเงินไปจ่ายเขากลัวเขาว่ากลัวคณะกรรมการจะตำหนินะคะสาเหตุที่3ก็คือ สมาชิกที่เป็นลูกหนี้กับคณะกรรมการเนี่ยผิดใจกันมือเหม็นขี้หน้าละเหม็นขี้หน้าเจ้าหนี้นะคะก็เลยไม่ไปจ่ายนะคะก็มีนะคะ บางคนเนี่ยไม่ถูกกันมาก่อนแต่เผอิญฝ่ายนี้ได้เป็นคณะกรรมการอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นสมาชิกนะคะพอถึงเวลาปุ๊บเวลากู้เนี่ยก็คือกู้ปกติแต่พอเวลาชำระคืนเหม็นขี้หน้าซะอย่างนั้นก็เลยไม่มาจ่ายและสาเหตุสุดท้ายเลยนะคะสาเหตุสุดท้ายที่ดิฉันมองว่ามันเป็นสาเหตุที่ค่อนข้างที่จะสรุปได้ง่ายนั่นก็คือนิสัย กู้แล้วไม่ชอบคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนใดๆ กู้แล้วมีความตั้งใจมีเจตนาที่ไม่คืนนะคะ เพราะนั้นอันนี้คือสาเหตุของการค้างชำระทั้ง 4 ประเด็นที่ฉันได้สรุปมานะคะ ทีนี้ถ้าถามว่ามีวิธีแก้ไขไหมนะคะ เราก็มีวิธีแก้ไขค่ะเนี่ยจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ เพราะว่าดิฉันเคยใช้ การคำแนะนำนี้ให้กับกองทุน แล้วก็ให้กองทุนลองไปปรับเพื่อที่จะปฏิบัติตามก็ประสบความสำเร็จบ้างเป็นบางกองทุน บางกองทุนก็ 100% บางกองทุนก็ 50 60 70% นะคะ แต่มันก็สามารถที่จะกระเตื้องขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันนะคะว่าวิธีแก้ปัญหา เรื่องของหนี้ค้างชำระใน 4 สาเหตุเนี่ยมีวิธีแก้ปัญหายังไงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการแก้ปัญหาสาเหตุการเป็นหนี้ในประเด็นแรกคือประเด็นที่เจ้าหนี้เป็นผู้กำหนดชะตาให้กับลูกหนี้นะคะ หรือกำหนดวิธีการชำระให้กับลูกหนี้ คราวนี้เราก็เปลี่ยนค่ะ เราเปลี่ยนมาเป็นให้ลูกหนี้เลือกวิธีการชำระเงินเองนะคะ ในเมื่อว่าลูกหนี้เป็นคนหาเงิน ลูกหนี้ต้องรู้ความสามารถของตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองสามารถจ่าย เงินให้กับ กองทุนหมู่บ้านเนี่ยชำระคืนให้กับกองทุนหมู่บ้านเนี่ยด้วยวิธีไหนนะคะ โดยที่คณะกรรมการจะต้องเป็นผู้ให้คำปรึกษา นะคะ เราก็คำนวณให้เขาดูเลยค่ะ สมมุติว่านายกเนี่ยกู้เงินกองทุนหมู่บ้านไป 20,000 อันนี้คือเงินต้นนะคะ แล้วกองทุนหมู่บ้านของนายกเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 6% ต่อปีร้อยละ6 บาทต่อปีนะคะ ทีนี้ระเบียบของกองทุนหมู่บ้าน ระเบียบแห่งชาติเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ว่าระยะเวลาการกู้ต้องไม่เกิน 2 ปี เพราะฉะนั้น นายกสามารถเลือก choice ได้ชำระคุณจะกู้ 1 ปีหรือ 2 ปีนะคะ ทีนี้กู้เป็นรายปีหรือรายเดือนนะคะ เราก็ทำให้นายกดูเลยค่ะ กู้ 1 ปีเงินต้น 20,000 ดอกเบี้ยร้อยละ 6 เท่ากับดอกเบี้ยคุณจะต้องจ่ายให้กับกองทุน 1,200 บาทต่อปีนะคะ ต่อมาเราก็เอา 1,200 ไปบวกกับเงินต้น ได้เท่ากับ 21,200 บาท เอามาหาร 1 ปีคือ 12 เดือน คุณต้องจ่ายทั้งหมด 12 งวด เอามาหาร 12 เลยค่ะ เอามาหาร 12 ปุ๊บ เรานายกจะต้องจ่ายให้กับกองทุนนะคะ เดือนละ 1,766 บาท 66 สตางค์ เดี๋ยวไอ้ลงท้ายเศษสตางค์นี้ไม่มีปัญหาในการคิดแน่นอน 1,766 บาท 66 สตางค์เนี่ยนะคะ เราแยกให้เขาดูเลยค่ะ นายกเนี่ยในจำนวนใน 1 เดือนเนี่ยนายกจ่ายเงินต้นให้กับกองทุน 1,666 บาท 66 สตางค์และจ่ายดอกเบี้ยให้กับกองทุนเดือนละ 100 บาท ในระยะเวลา 1 ปี นะคะ อันเนี้ยมันก็จะเท่ากับให้เขาดูว่าอ้าวคุณไหวไหมเดือนหนึ่งคุณต้องจ่ายกองทุนอยู่ตกเฉลี่ยแล้วประมาณ 1,700 กว่าบาทเราตี 1,800 อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีจ่ายเงินองเงินออมอะไรอีกนะคะไหวไหมนะคะก็ให้นายกดูนะคะ ทีนี้ถ้า1ปีไม่ไหวนะคะเราคำนวณ2ปีให้นายกเลือกเลยนะคะ ระยะเวลา2ปีคิดเหมือนกันนะคะคิดเหมือนกันแต่จำนวนดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะกู้ 20,000 20,000 คูณด้วย 6% 6 บาทต่อปีเท่ากับปีหนึ่งเนี่ยปีหนึ่ง นะคะ ปีหนึ่ง1,200 บาทก็2ปีก็ 2,400 บาทนะคะจากนั้นเอาดอกเบี้ยบวกด้วยเงินต้นนะคะก็ได้เท่ากับ 22,400 หารด้วยจำนวนงวดคือ2ปีคือ24งวด24เดือนนะคะก็หารด้วย24ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยนายก จ่ายคืนกองทุนเดือนละ933.33 บาทไหวไหมจาก1ปีต้องจ่าย 1,766 บาท66 สตางค์ ถ้าไม่ไหวมาดู2ปีสิ2ปีจ่าย933 บาท33 สตางค์ จ่ายเป็น เงินต้นในจำนวนนี้แยกเป็นเงินต้น833 บาท33 สตางค์เป็นดอกเบี้ย100 บาท เห็นไหมคะดอกเบี้ยมันก็คงที่เพียงแต่ว่าคนที่กู้นานก็ต้องยอมรับในดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายให้กับกองทุนแต่คุณก็จะหายใจออก นะคะไม่รัดตัวเองมากเกินไปแต่ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะจ่ายดอกให้กับกองทุนเยอะคุณก็เลือกระยะเวลา1ปีแต่ต้องดูความสามารถของตัวเองด้วยนะคะทีนี้ ในเรื่องของเศษสตางค์ก็ไปตกลงกันจะปัดขึ้นปัดลงก็แล้วแต่นะคะ สมมติว่ามันตกเศษสตางค์ตรงนี้ใน12เดือนหรือ24เดือนเนี่ยเรามาเอาพองวดสุดท้ายค่ะเรารวมตั้งแต่เดือนแรกจนถึงงวดรองสุดท้ายมาบวกกันแล้วหักลบ และหักลบจำนวนเงินทั้งต้นและดอกเบี้ยที่ทางผู้กู้เนี่ยจะต้องจ่ายให้กับกองทุน เงินนั้นล่ะค่ะมันจะเป็นงวดสุดท้ายซึ่งมันอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าในการผ่อนรายเดือนนะคะเพราะว่ามันตกเศษสตังค์นะคะแต่ตรงนี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะแก้ปัญหาให้ในเรื่องของหนี้ค้างชำระนะคะเพราะสมาชิกเนี่ยบางรายเนี่ยเขาพร้อมที่จะจ่ายเป็นรายเดือนเพราะเขาอาชีพรับจ้างนะคะการที่ว่าจะมีเงินเก็บเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำปีหนึ่งเก็บหนเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูง ค่ะและสำหรับการแก้ปัญหาในสาเหตุที่2ก็คือลูกหนี้เกิดวิกฤตในระหว่างที่ผ่อนชำระนะคะแก้ไขได้ง่ายๆค่ะคณะกรรมการค่ะ ติดตามนะคะแล้วก็ คณะกรรมการกองทุนเนี่ยมีอำนาจตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ พ.ศ. 2551 นะคะในเรื่องของว่าด้วยการจัดตั้งและบริหารงานกองทุน ซึ่ง ทางคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนแห่งชาติหรือบอร์ดชาติเนี่ยได้มอบอำนาจให้กับคณะกรรมการกองทุนในการพิจารณาเรื่องเงินกู้อยู่แล้วนะคะหรือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านเลยว่าจะพิจารณาในประเด็น ในแต่ละกรณี ที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะคะวิธีการที่จะช่วยเหลือสมาชิกหรือแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็คือจะต้องเรียกมาพูดคุยค่ะแล้วก็หาแนวทางการแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับสมาชิกนะคะและสำหรับสาเหตุที่3นะคะสาเหตุที่3ก็คือที่เหม็นขี้หน้าเจ้าหนี้ก็คือไม่อยากจะมาจ่ายที่กองทุนเนี่ยนะคะง่ายนิดเดียวค่ะวิธีการชำระของเงินของกองทุนหมู่บ้านไม่ได้มีการชำระผ่านคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านอย่างเดียวนะคะสามารถที่จะไปจ่ายเองที่ธนาคารก็ได้นะคะโดยที่ลูกหนี้หรือสมาชิกกองทุนที่ผู้กู้เนี่ยนะคะ นำแบบฟอร์มการชำระเงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะคะกรอกเองอะไรเองเลยนะคะแล้วก็นำเงินฝากเข้าธนาคารแต่ต้องอยู่ในห้วงเวลาที่ระยะเวลาที่ทางระเบียบกำหนดให้ไปจ่ายนะคะไม่ใช่ว่าต้องจ่ายวันที่1แต่ไปจ่ายเอาวันที่31ท่านก็อาจจะโดนค่าปรับได้นะคะแต่วิธีการแก้คือจ่ายผ่านบัญชีธนาคารได้ค่ะจากนั้นเอาหลักฐานมาส่งให้กับคณะกรรมการกองทุนท่านจะส่งทางไลน์นะคะจะส่งทางไปรษณีย์หรือวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะท่านไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะเจอหน้ากันเจอหน้ากันไม่ได้นะคะก็มีวิธีการแก้ไขนะคะเมื่อคณะกรรมการรับไปอัพ book bank ไปดูแล้วว่ายอดเงินเข้าจริงนะโอเคออกใบเสร็จให้กับสมาชิกรายนั้นก็ถูไถไปค่ะถูไถไปจนหมดสัญญานะคะมันก็เป็นวิธีแก้ปัญหาสมาชิกก็ไม่ต้องมาค้างชำระนะคะคณะกรรมการก็ไม่ต้องเกิดการปะทะกันแต่ถ้าให้ดีค่ะสามัคคีกันไว้ดีกว่าค่ะและในสาเหตุสุดท้ายนะคะก็คือนิสัยลูกหนี้ ที่ ชอบกู้แต่ไม่ชอบจ่ายอันนี้มีวิธีการเดียวที่จะแก้ไขได้ก็คือต้องใช้กฎหมายค่ะใช้กฎหมายในการบังคับให้ ส่งคืนนะคะบางคนบอกโอ้ยไม่มีสมบัติอะไรหรอกนะคะไม่มีสมบัติอะไรนะคะที่จะ มาทำอะไรฉันได้นะคะ ท่านต้องแน่ใจนะคะท่านไม่มีสมบัติแต่ท่านอย่าลืมว่าท่านต้องมีผู้ค้ำประกันค่ะถามผู้ค้ำประกันสักนิดนึงว่าเห็นด้วยกับความคิดของท่านไหมเอาจริงๆนะคะเงินกองทุนหมู่บ้านท่านผ่อนไปเถอะค่ะท่านจ่ายไปเถอะค่ะเพราะเงินนี้มันก็ไม่ได้อะไรท่านกู้ไปแล้วครั้งที่1ใช่ว่ารอบต่อไปท่านจะไม่จำเป็นที่จะต้องกู้ไม่ใช่วันหนึ่งท่านอาจจะต้องเกิด ความเดือดร้อนหรืออาจจะต้องใช้เงินสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือเงินกองทุนหมู่บ้านที่ท่านจะกู้ได้ตอนนี้ธนาคารเหรอคะถ้า ไม่ได้อยู่ในอาชีพ รับราชการหรือทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่ามีความมั่นคงหรือ ทำให้ อะไรนะเขาเรียกสถาบันการเงินธนาคารต่างๆเนี่ยมีความมั่นใจในการชำระคืนของท่านได้เนี่ยท่านต้องใช้ทรัพย์สินในการค้ำประกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการเข้าถึงแหล่งทุนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะการสกรีนในเรื่องของ รายได้การสกรีนในเรื่องของประวัติทางการเงินการสกรีนในเรื่องของผู้ค้ำประกันเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งหลักเกณฑ์เอาไว้สูงเพราะฉะนั้นท่านจ่ายไปเถอะค่ะผ่อนไปเถอะค่ะสักวันหนึ่งกองทุนหมู่บ้านต้องกลับมาช่วยท่านในยามวิกฤตได้อีก ค่ะและสำหรับคลิปที่ได้นำเสนอในครั้งนี้นะคะดิฉันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องชาวกองทุนหมู่บ้านนะคะให้กับกองทุนได้นำไป ปรับใช้นะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ซึ่งดิฉันคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะคะและในครั้งต่อไปนะคะอยากที่จะให้ดิฉันนำเสนอในเรื่องอะไรนะคะก็สามารถเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ต้องเหมือนเดิมค่ะ ขอกำลังใจนะคะกดติดตามนะคะกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนเมื่อดิฉันได้ลงคลิปใหม่ๆนะคะจะได้ไม่พลาดวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ